ยามที่เธอโปรยยิ้มมาโลกทั้งใบช่างดูสดใส ยิ่งตอนที่เธอสบตาฉันมายิ่งทำหัวใจของฉันสั่นไหว ราวว่าเธอมีเวทมนต์ดลให้ทุ่งดอกไม้บานอยู่ระหว่างตรงกลางฤทัยวันทั้งวันฉันเพ้อถึงแต่เธอ ยามแสงจันทร์ส่องกระทบตาของเธองดงามราวเหมือนดวงดาว
ไม่เป็นไรถ้าคุณยายเขาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับก็แค่ถือว่าแวะมาเยี่ยมมาเยียนการจะสอบถาม นั่งก่อนก็ได้กินข้าวอยู่กินเลยดิ
ไม่เป็นไรครับเพิ่งอิ่มเลยครับ
เหรอ แล้วปกติตรงนี้น้ำท่วมเยอะไหม ทุกปีมันจะแค่นี้ไหมหรือปีนี้มากเป็นพิเศษ
ปีนี้น่าจะมากกว่าประมาณสี่ห้าสิบ
อันนี้นะถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าน่า ปีนี้มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
เพราะว่า มันเริ่มขึ้นมาตอนนี้ระบายมาใช่ป่ะ
เออ
แล้วน้ำมันขึ้นไวด้วย แล้วโดนน้ำฝนด้วย
มันก็เมื่อคืนตกหนักไหม หลับไม่รู้เรื่องฝนตก
พี่จ้าเมื่อคืนฝนตกเหรอ เช้ามาตก ผมหลับไม่รู้เรื่องเลย
บ้านผมบ้านผมก็ตกตกตีสาม โอ้ ก็มาเยี่ยมมาเยียนครับไม่มีอะไรครับคุณยายก็ถาม เพราะว่าเนี่ยโอ้ยไม่ต้องไหว้สิไม่เอาผมไม่ต้องไปชาวบ้านไหว้ผมเลย เราก็ไม่มีอะไรแต่ก็เหมือนที่บอกว่ามันก็ไม่ได้มีมากมีมายครับไม่เพราะว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ทางตำรวจไปหามาเองแล้วก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนยินดีดีก็เนี่ยหาตำรวจก็จะช่วยทำสะพงสะพานในพื้นที่ครับ
ว่า ถ้าเกิดผมว่างก็เรียกผมได้
อ๋อได้ยังยังยังมีอย่าถ้าไม่มีบอกท่านนายกนะคุณยายอันนี้ฝากเอามาให้นะครับ โอ้ยไม่ต้องไหว้อะไรครับมาเยี่ยมมาเยียนโอ้ไม่เอาครับไม่เป็นไรครับ
ความจำเริญเจริญ
ครับหนึ่งครับน้อง
ยามที่เธอโปรยยิ้มมาโลกทั้งใบช่างดูสดใส ยิ่งตอนที่เธอสบตาฉันมายิ่งทำหัวใจของฉันสั่นไหว ราวว่าเธอมีเวทมนต์ดลให้ทุ่งดอกไม้บานอยู่ระหว่างตรงกลางฤทัยวันทั้งวันฉันเพ้อถึงแต่เธอ